โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
เมื่อวานบวกมา60คืนต้องคืนเขาอีก30
สวยต้องหาแบบพวกรวยๆแบบว่าที่แบบทำให้เราสุขสบาย
พี่ในแก๊งไงพี่ของพี่แม่
ครับอันนี้เห็นด้วย
หนูพวกหนูสองคนมีใครแบบว่าอยากได้ลูกเพิ่มไหมนี่เลยนี่เลย
ผมหาแม่มาเลี้ยงขอมีเงินเยอะๆครับ
ฮัลโหลเป็นลูกพี่ไหมเดี๋ยวเป็นแม่ให้
สตันเลยไอ้จอน
มีตังค์หรือเปล่าครับ
เออ
มี ด้วยเอาง่ายๆพอสู้พ่อรอได้อะพอสู้พ่อรอได้อยู่อะ
จอนบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเงินเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจอนเลี้ยงลูกเสียเอง เดี๋ยวให้จอนไปเป็นพ่อแทน
หรือว่าเป็นลูกจอนไหมครับ
ได้ครับพ่อ
จอน
น้ำเพื่อจะพุ่ง
ดูแล้วดูไอ้เสียแต่งตัวดิจอนเอาเหรอเอาไหมเอาลูกอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าต้องเลี้ยงจอนนะครับ
ได้ครับพ่อ
มีลูกแต่ให้ลูกเลี้ยงมันเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวนี้เราต้องมีลูกให้ลูกเลี้ยงแล้วครับ ลูกต้องช่วยพ่อกับแม่ แต่ว่าต้นต้องหาพ่อก่อนนะครับ
พ่อรอเหรอ
ไม่ใช่ครับหาพ่อแบบพ่อให้ลูกไง
สวย
อ๋อหาพ่อให้ลูก
เจ้าครับ
เอาจ้อนไม่หาเมียเหรอจ้อนจะหาพ่อเหรอจ้อนจะเป็นเมียเหรอ
ครับจะเป็นเกย์
จ้อนจะเป็นเมียเหรอจ้อนจะเป็นเต้ารับเหรอ
จ้อนจะรับครับ
เอาจ้อนไม่ลูกเหรอ
แต่ลูกก็ดีครับ
โอ้โหได้สองทางด้วยสวยแล้วไอเสียมึง
ครับ
เสือใบเสือใบ
จนลุกแล้วก็รับได้ด้วยครับ
เว้ย
สวยละไอเสียมึงสวยละมึงจะได้ทั้งพ่อทั้งแม่ในเวลาเดียวกันดิ
แล้วจ้อนมีจู่เหรอ
ก็มีครับมีทุกอย่าง
ตัวเท่านี้จู่เท่าไหนเนาะ
เท่า
เก้ามาแรงเขียวหน่อยโอ้ยมีหึมมีหึมมีหึมเฮ้ยไปฮึมเดี๋ยวไปไอ้หลุยยังไงไอ้หลุย
ที่ไหน
นั่นแหละแรงเขียวน่ะ พอถามหาคนละ
คือมีแล้ว
ไอ้หลุยหลุยไปแรงเขียวมีหึมมีหึม
2507ครับ
มาพี่เขือพี่เขือ
มา
พี่เขือรู้ว่ามันเหมือนอะไร
ไปไหม
เหมือนอะไรถ้าบอกเหมือนดูไว้กูตอมอเลยอะ
ไอพอดไปยังไอพอดไปยังเอาอยู่เหรอ
เรียกป้าเลยเหรอ
ไป
หนูไม่แต่งตัวแบบพี่เขาเหรอลูก
พร้อมมาพอด
เรียกพี่ก็พอ
ใครวะไอ้เขือ
ใช่เพื่อนใช่
ใช่
แรงหนึ่งสตาร์ทาวตอนนั้น
แหลมอีก ลองแรงหนึ่ง
แรงเขียวไหนเขียวเทียหรือเขียวปกติวะ
ไอ้69มาแลน มันมีกี่เขียวสองเขียวนะเขียวเทียกับเขียวอ่อน
เขียวนี้ไม่น่าใช่นะเงียบกริบ
น่าคุณบอกเขียวกลางเมืองเปล่าผมว่าน่าเขียวกลางเมือง นี่ไม่เขียวอ่อน
ไม่จะบอกว่าแลนเขียวเทียก็ไม่ได้เพราะเทียแม่งมายืนแลนเขียวนี่
เออเทียมันจะไม่ยืนนี่แล้วไม่เหรอเทีย
เออแต่
ไหนฮึ่ม
เราพูดถึงไอ้นี่ไอ้ เทียเก่าอะ
พี่มันมีคนบอกว่า JK สุดขาว
โอ้มึงไงสัส
เขื่อนเล่นสงกรานต์ไหนเนี่ย ไปเล่นหรือหรอพัทยา
ผมอยากเท่กว่าพี่เขือเว้ย
พัทยา
คิดถึงสมัยแบบว่าตอน
ไอ้หลุยมึงไปวันไหนเนี่ย
ไม่คิดถึง
คิดถึงสมัยที่
จอด
ให้กระเทยจับมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยใช่เหรอหลุย คืออะไรนะ
คิดถึงสมัยพี่เขือไปจอดอยู่ติดไฟแดงแล้วก็ลงไปเต้นกับเขาอะ
ไม่
เป็นเอสหรอ
ไม่อันนี้คืออะไรพวกที่เป็นเอสหรอ
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่นะ
ใช่นะ
หัวเม่งมาขนาดไม่น่า
ใช่นะใช่นะ
ใช่วะ
ใช่เหรอเขาย้ายแลนเลยเหรอ
ไม่ใช่อันนี้สกิดติดหมด
อ๋ออันนี้สกิดติดหมดอ่ะฮัลโหลสุรอสุรอ มีฮึมอะไร
มองไปไกลเหมือนกันเลย
อะไรนะครับพี่
มีฮึมอะไรเนี่ยมีฮึมอะไร
งานคืออยากตีสักนายพี่
โอ้โห งานนี้ต้องแบบว่าชิดในเลยชิดในเลย
คนก่อนมาจากปากี
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
คนนี้มาได้ ดับรถด้วยเฮีย
อันนี้ขอทราบชื่อเสียงเรียงนามหน่อยครับอันนี้แก๊งมาจากเมืองไหนครับเนี่ย
ขอคนนึงขอคนนึงมีใครอยู่ไหม
ลงไปสัมภาษณ์ลงไปสัมภาษณ์ลงไปสัมภาษณ์
เออ
ให้จอนสัมภาษณ์ดีให้
เออ
จอนสัมภาษณ์
จอนสัมภาษณ์หน่อยจอนสัมภาษณ์หน่อยจอน
ถามเขาสิเขาแก๊งเขามาจากที่ไหน
ครับ
อะไรนะพี่
ชื่อแก๊งเราครับ
กิจหมดพี่
นี่เด็กใหม่ในแก๊งครับเด็กใหม่ในแก๊ง
อะไรนะครับ
มาจากที่ไหนครับ
ได้มาจากไหนแล้วพี่มาตั้งที่นี่แหละที่แรก
นานแล้วใช่ไหมครับ หรือเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาได้เดือนนึงเองพี่
มีกี่คนครับ
ตอนนี้มี23 24ครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมพี่พร้อม
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ลุงก็พร้อมแล้วลุง
ไม่เกี่ยวกับเราจอนไม่เกี่ยวกับเราจอน ไม่ได้เกี่ยวกับเราจอนใจเย็น
น้องน่ารักจัดอ่ะพี่
โอ้ยอันนี้ลูกพี่ของพวกพี่เองเนี่ยใหญ่
น่ารักจัดอ่ะพี่
หัวแก๊งคนใหม่ครับหัวแก๊งคนใหม่
แบบว่าบิ๊กบอสเองรู้จักบิ๊กบอสไหม
บิ๊กบอสใช่ไหมสวัสดีครับบิ๊กบอส
เดี๋ยวเรียกพี่ซีพี่จอน
พี่จอนสุดหล่อ
น้ำกูจะพุ่ง
น้องชื่ออะไรแล้วครับน้อง
เอาลูกพี่เขาถามแล้วเองชื่ออะไรเองตอบพี่ดิ
น้องชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเปอร์ครับเปอร์
น้องเปอร์โอเคครับ
งั้นเอาพี่ฮันล่ะ
จอนถามหน่อยดิว่าสเต็ปโหดอะเนี่ยให้แก๊งนี้ถามว่าดูข้างหลังเหมือนอะไร
เฮ้ย
ไอ้คนในเมืองเขาอยากรู้ว่าเหมือนอะไร
โอ้เอาอีกแล้วไปพาไปเปลี่ยนชุดดิพาไปเปลี่ยนชุดดิ อีเหี้ย
จักแซวไอ้เขือบอกแต่กูเปลี่ยนไอ้นี่แล้วแม่ง
ไม่ตอนกูทำโกดมาแรกบอกโลโก้เหมือนไอ้นี่แล้วไม่เคยแซวกูว่าโลโก้เหมือนที่อะไรวะลืมละ ไอ้เหี้ยอะไรมันโดนนี่โดนคือ
นี่มาแล้วค่ะ
เอางี้พี่ชาย
วันมาแล้วค่ะแจกของมาแล้ว
พี่ครับพี่
ความรู้สึกพี่อะตอนนั้น ข้างหลัง
หลุยเป็นอะไรจะหักหน้าพี่ขนาดนั้นเลยใช่ไหม โอ้ไปบนรถแล้ว
ไอ้พี่เขาโอ้แค่น้องตอนนี้บอกหักหน้ามันความคิดมันเปลี่ยนไปอย่างนี้แล้วใช่ปะ
พี่ครับขอถามเลยครับ พี่
ใช่พี่
พี่แก๊งอะไรนะครับ
ถามเขาไปเมื่อกี้นี่ลืมซะแล้วลูกพี่
ลืมแล้วครับ อะไรนะครับ
สกินหมดพี่สกินหมด
สกิปโหมด คิดว่าแก๊งไหนตึงสุดครับ ในสตาร์ทาว
น่าจะ ซิปเปอร์เดสกับสเต็ปโหดครับ
ฮะฮะ แก๊งไหนกับแก๊งไหนนะแก๊งไหนกับแก๊งไหนนะ
ทิปเปอร์เดสกับสเต็ปโหดครับ
ดีแล้ว
เอาจริง แล้วก็ไอ้แก๊งนึงโกดด้วยโกดด้วย
ไอ้หลุย ไม่มีชื่อมึงอ่ะ
ครับพี่ไม่เป็นไรคือผมก็มีอะไรอยู่อย่างเงี้ยแหละ แต่ที่ไม่ได้ถอมาแรงจริง
แบบพูดถึงถ้ามี story เนี่ยนะแต่ให้แบบว่าให้จอนยินคุยได้เลยนะ
ลูก
แล้วถ้าพี่ตีแก๊งหนึ่งพี่อยากตีกับแก๊งไหนครับ
มาแล้วเหรอ
แบบตีเล่นๆนะครับ อยากตีแก๊งไหนครับพี่
ไอ้นะพี่
อยากตีแก๊งไหนครับ
อันนี้เหรอ
นะครับ
อันนี้น่าจะซิกนาพี่
ซิกมาเหรอครับ
ยังไม่ได้
ซิกนายพี่ซิกนาย
ซิกนาย
ชื่อแก๊งซิกนายไอ้จอนมึงเรียกเขาแก๊งซีมา
ซิกมาพี่ซิกมาพี่ก็บอก
นะครับคิดว่า
พี่ก็อย่าไปว่าหลานเนอะหักหน้าหลานอีกแล้วเออ
ผมไม่รู้
เรียกซับเป็นไอ้นี่เลยอะไรนะซีมาทากันสั่งคัง
ไอ้พี่แป๊บพี่แป๊บเสียเลย กูรั่วเลย
ผมไม่ได้พูดนะครับ
ถ้าเราปรับภาพแล้วมันรีให้เรารีคอมมันจะต่อคิวใหม่ปะ
ใหม่ครับ
มีวิธีหนึ่งครับไม่ต้องต่อ
ทำยังไงเหรอ
ทำไงครับ
ขยับไอ้นั่นอ่ะจับขาโต๊ะนิดนึงอ่ะ ไม่ติดคิวแน่นอน อันนี้สูตรนี้คือแบบว่าโค้ชใช้ทุกคนนะ
จริงๆนะ
ถ้าปรับภาพมันก็อันนี้ใช่ไหมครับมันก็รีใหม่ต้องรีใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ตัดปัญหาเลยครับ รีได้ครับ ไปเติม point ครับ
โอ้โห
นี่ได้เลยครับ
รู้ผมว่าไปถามแก๊งอื่นกันไหมครับว่าเขาแบบว่าแก๊งไหนโหดสุด
ไปครับไปครับไปครับ
อะไร เนี่ย
ปะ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 
ผมก็อยากรู้เหมือนกันครับ
ได้ไอจอนให้จอนถามละ
เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่เดี๋ยวค่อยวนมาใหม่
ไปล้างพวกนั้นก่อน
ไอ้หลุยแต่เมื่อกี้กูรั่วจริงนะ
อ่ะ เออ ครับ โกนไม่เคยอยู่ในสายตาใครอยู่แล้วพี่ มันอยู่ในสายตาแต่สัตว์สงวนที่มันเป็นแพะ
ถูก
มันสงวน
ให้มันเป็นแบบหัววะ
มันไม่เป็นนะ
ไม่ใช่นะแพ้
เป็นนะ